เพราะตอนนั้นว่าป่านี้เจ้ามันหลายแล้ว ลงมาอีกมันแน่นกัน
น้ำเลิกอยู่เด้นี่มัน
พอลงไปวันนั้นเห็นเพียงดอกเพียงอะไร
คือว่าเห็นโตมันบ่วนแห้ง
มันบ่กล้าขึ้นมาเห็นที่เขา ย่านเฮาบ้าน
เจ้าก็ไปบ้านทั้งพุ่นนะมันเขามากินได้หรือ ขึ้นมาพี่ มั่วย่างไปแต่พืช กอบสะกะหกกับพากัน ถาง
ทางพุ่นลูกพุ่นจับไม้อัดไว้เลย ปีน ตอนนี้ยังสัมผัสน้ำปุ๊บมันจะพุ่งหนีเลย มาเรียนไฟคือด้วยกัน โอ้ขอวิน
อะไร
วิน มองมอง